สวัสดีครับอ่าพี่นกครับพี่นกมีชื่อจริงนามสกุลจริงว่าอะไรครับ
เอ่อเกษรินมณีรัตน์ค่ะ
ครับผมมีตำแหน่งอะไรที่ในเซ็นทรัลเนี่ยครับผม
ก็เป็นเอ่อผู้จัดการศูนย์การค้าของเซ็นทรัลเวสเกตนะคะ
ครับผมแล้ววันนี้ได้มีกิจกรรมดีๆยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็วันนี้เนี่ยทางเซ็นทรัลเวสเกตเองเนี่ยก็ได้ร่วมกับทางจังหวัดนนทบุรีนะคะ แล้วก็สำนักงานเกษตรจังหวัดนะคะ ร่วมจัดงานนนทบุรีฟู้ดเฟสนะคะ ซึ่งงานเนี่ยก็จะจัดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ ถึงวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนนี้นะคะ ที่เซ็นทรัลเวสเกตแห่งนี้ค่ะ
เท่าที่ทราบนี่มีทั้งภาครัฐและเอกชนหลายส่วนใช่ไหมครับอ่ามีมีฝ่ายไหนครับ
ใช่ค่ะ ก็ทั้งในส่วนของภาคเอกชนเนี่ยก็นะคะภาครัฐเองเนี่ยก็ส่วนของเกษตรจังหวัดก็จะร่วมอยู่ในนั้นด้วย
และสุดท้ายนี้ทางพี่นกอยากจะเชิญชวนพี่น้องประชาชนอะไรไหมครับ
ค่ะก็สำหรับงานในวันนี้นะคะ จริงๆแล้วเป็นงานไฮไลท์ของทางจังหวัดนนทบุรีเอ่อส่วนทุเรียนนนท์ก็เป็นทุเรียนที่สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนนทบุรีนะคะ ก็อยากเรียนเชิญนะคะเอ่อประชาชนแล้วก็ลูกค้าของเซ็นทรัลเวสเกตแวะเข้ามาเยี่ยมชมงานที่นี่นะคะ ได้ตั้งแต่วันที่เอ่อวันนี้เลยนะคะ ถึงวันที่ ยี่สิบหก นี้ค่ะ ก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะคะ
ครับผมก็นับว่าเป็นกิจกรรมดีๆเพื่อพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้ทางหนังสือพิมพ์เหยี่ยวข่าวเราก็ต้องขอขอบคุณพี่นกด้วยนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเวสเกต คุณเกษรินมณีรัตน์ ท่าน นายอำเภอบางใหญ่ ท่าน ท่านเกษตรจังหวัดนะครับ ท่านประธานหอการค้า จังหวัดนนทบุรี ท่านประธาน เกษตรกลุ่มเกษตรเกษตรกรแปลงใหญ่นะกลุ่มใช่ไหมท่านท่านตอนนี้ ท่านอดีตนายกอดีตสจนะครับ <laughs> นะฮะ แล้วก็แขกผู้มีเกียรติรวมทั้งพี่น้องเกษตรกรผู้ที่มาร่วมกิจกรรมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้ มา ร่วมกิจกรรมกับทางเซ็นทรัลเวสเกตโดยเฉพาะอย่างยิ่ง หาช่องทางการตลาดให้กับมูลค่าให้กับสินค้าทางการเกษตรและวันนี้ก็เป็นโอกาสอันดีที่ทางเซ็นทรัลเวสเกตนะครับได้เปิดโอกาสให้พี่น้องเกษตรกรได้นำสินค้า เกษตรนะครับซึ่งในช่วงนี้ก็มีผลผลิตหลายอย่างที่ออกสู่ตลาดโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของทุเรียน นะครับเรื่องของ นอกจากทุเรียนแล้วก็ยังมีกระท้อนนะฮะกระท้อนห่อกระท้อนบางกลาง นะครับแล้วก็ยังมีส้มโอ นะฮะยังมีมะม่วงนะฮะมะม่วง มะม่วงใยก่ำอาจจะหมดแล้วก็อาจจะเป็นมะม่วงชนิดอื่นนะครับยังมีมะพร้าวนะครับที่เป็นผลผลิตจาก ชาวเกษตรกรของพี่น้องชาวนนทบุรี เพราะนั้นจึงเป็นช่องทางตลาดให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ให้ผู้ที่ได้เข้ามาใช้บริการนะเป็นลูกค้าของศูนย์การค้าแห่งนี้ได้ชิม นะฮะได้ช็อป นะฮะแล้วก็ได้ท่องเที่ยวนะชม